นี่คือสภาพนะครับ ยังกระทุ่งกุลาร้องไห้เลยครับ เดินข้ามได้เลยนะ นะ น้ำไม่มีนะ เฉพาะช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะ ถึงมากันได้
ไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อนพี่ต้องเห็นทั้งสามคน
สวยพี่เย็นด้วย
นี่คือบรรยากาศการล่องเรือพายไปตามแนวคลองโบราณในสมัยอยุธยาที่มีชื่อว่าคลองปลาหมอ ซึ่งแต่เดิมในสมัยโบราณนั้นถือว่าเป็นคลองย่อยมาจากคลองสระบัว และใช้เป็นเส้นทางสัญจรหลักเส้นทางหนึ่งสำหรับปัจจุบันนี้สภาพลำคลองตื้นเขินและไม่ได้ใช้ในการสัญจรพื้นที่บางส่วนเป็นพื้นที่ว่างไม่มีบ้านเรือนและกลายเป็นที่รับน้ำในช่วงน้ำหลากแนวคลองนี้มีวัดร้างในสมัยอยุธยาปรากฏอยู่หลายวัดเช่นวัดลายสอวัดแร้งวัดใบสอวัดเสลี่ยงเป็นต้น คลิปนี้จะพาทุกท่านชมบรรยากาศเปรียบเทียบในช่วงฤดูแล้งและฤดูน้ำหลากของคลองปลาหมอแห่งนี้ที่มีสภาพแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ตอนนั้นพี่เมธมามันมันไม่แห้งนี้นะไม่แดง
ยังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ตรงนี้ที่บอกว่าลึกเนี่ยตรงนี้ที่บอกว่าลึก
มันไม่แดง ลึกลึกที่เราข้ามมา
วันนั้นพี่เดินกับพี่ตั้มอ่ะโอ้โหตอนนั้นที่มาโหแบบ เดินข้ามเดินข้ามแทบยากอ่ะ วัดเสลี่ยงเจดีย์มันพังไปแล้วที่อาจารย์นอมาถ่ายอ่ะ เนี่ยอยู่นู่นน่ะโจนั่นน่ะเห็นป่ะ
น่าจะไปได้ไหม
นั่นแหละโคกนั้นน่ะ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 
ไปได้ไหม
ไปได้ไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
ป่ามายลาบไป ลองลองดู ลองบุกป่าไป
เนี่ยวัดเสลี่ยงอยู่นี่อันนี้อันนี้ที่บอกวัดเสลี่ยงวัดเสลี่ยงที่เราที่เราเข้าใจนี่คืออันนี้ แต่จริงๆอะอยู่ตรงนู้นวัดเสลี่ยงเขาบอกเขาบอกอยู่ในพงศาวดารบอกว่าตรงข้ามวัดลายสอ
ลองนะหนามนะหนามนะ
ระวังหนามนะพี่ต้อมอุ้ยเชี่ยเจ็บนะ
หนามทั้งนั้นเลยนะ หนามหนามเลย
พี่ตั้มระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าจะไปได้หรอก
ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้
ไม่น่าไปได้เป็นไมยราบขึ้น
อ่า
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ถอยกลับ
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้
ไปไม่ได้ มันเป็นไมยราบหญิงไปยังลำบาก
นั่นน่ะพี่ออสโค้งนั้นแหละวัดไรวัดเสลี่ยง ใช่
ดูหมายกันเนี่ยไปไง
มันจะมีโคกโคกนั้นที่เป็นโคกอิฐอ่ะเป็นเจเป็นฐานเจดีย์อยู่พี่ออส เขาเมดเดินมาตอนน้ำแห้งอ่ะนนท์อ่ะ
พี่น่าจะผ่านไปถึงวัดเสลี่ยงได้นะ
เห็นเป็นเจดีย์อยู่นิดเห็นเป็นฐานนี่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 น่ะ
แต่ต้นไมยราบมันบังว่ะ
อันนั้นไข่อะไร
ไข่หอยเชอรี่พี่
ใช่มันเจอมายาลาบ
หอยเชอรี่
นี่คลองพระลายหรือคลองปลาหมอ พี่ตั้มระวังหมาโมย
มายาลาบ
ปกติเนี่ยตรงนี้จะแห้งเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย
แห้งเลยแหละเดินได้เลยอ่ะ
จะเป็นพื้น พื้นดินครับลงมาเดินได้เลย
เดินไปถึงวัดเสลี่ยงนู่นเลยอ่ะ
อื
คนชอบเรียกว่าวัดเสลี่ยง
มก็อาจจะมีป่าขึ้นมาด้วยนะครับ
จริงๆมันชื่อวัดหงส์
คงจะหันหน้าออกมา
มันมีโคกอิฐอยู่
ออกมาเข้าหาคลอง
เป็นเป็นอย่างนี้เลยเป็นบ่ออิฐอย่างนี้เลยพี่ตั้มเป็นบ่ออิฐเจดีย์เลยแหละ
นี่คือสภาพนะครับ ยังกระทุ่งกุลาร้องไห้เลยครับ เดินข้ามได้เลยนะ นะฮะ น้ำไม่มีนะ เฉพาะช่วงฤดูร้อนอย่างนี้นะ ถึงมากันได้ เป็นโบราณสถาน วัดเสลี่ยงนะ ที่จะพาไปดูครั้งนี้ คือเดินมาก็ ระวังเพียงแค่ว่ามันจะเท้าเราอาจจะ <laughs> ไปเหยียบเข้าซอกดินที่แตกและแหงนี่แหละ ค่อยๆเดินครับ โอ้มีเหมือนหุ่นไล่กา ใส่ไว้อยู่ โอ้ถึงแล้วครับนึกว่าจะไกล พอข้ามคลองมาก็ถึงเลย เนี่ยมีเจดีย์อยู่สององค์ครับ